และขณะเดียวกันเมื่อเราถอยไม่มีทหารในการที่จะ ใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆเราต้องใช้สองแข้งสองขา กับหนึ่งขนำห้อยตองแต่งตองแต่งของทหารเดินลาดตระเวนเสร็จแล้วก็ไปเหยียบกับระบุย โดยมันอ้างว่ามันยังเก็บไม่หมดใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดนี้ใครต้องรับผิดชอบ นายกรัฐมนตรี ชีวิตเดียวหัวใจเดียว สมองเดียวของนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบสิ่งที่ ไป sign contract นี้ คนเดียวได้หรือไม่ ประเทศไทยจะต้องโดนมัดมือมัดตีนทหารที่ปกป้องแผ่นดินไปอยู่ภายใต้ การเสียเกียรติยศการเสื่อมเกียรติและไม่ได้แผ่นดินกลับคืนมาและไปอยู่ภายใต้อุ้งตีนของเขมรใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เรื่องนี้เนี่ย เราจะแก้เกมอย่างไรและการแก้เกมนี้เนี่ยอยู่ภายใต้อะไร และเราประชาชนคนไทยตอนนี้แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง จนไม่เหลือพื้นที่ให้ประชาชนจะต้องแสดงออกแล้ว ขณะเดียวกันนายกอนุทิน นั่งทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เกี่ยวกับการไปเซ็นสัญญาที่เรียกว่า สัญญาสงบศึกหรือว่าเรียกว่าสัญญาสันติภาพ ภายใต้ เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่นี้ เราไม่ได้เปลี่ยนแต่เราไปเซ็นได้อย่างไร และกรณีของแร่ มีใครรู้เรื่องบ้างและบุคคลผู้รู้เรื่องและเกี่ยวข้องเป็นใครบ้างรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นนักมวยมีสมองมีความรู้มีความสามารถ ในการที่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของชาติหรือไม่ และ รัฐมนตรีนักมวยเนี่ยรู้ไหม ว่าประเทศชาติเวลาจะมีการ จัดการเกี่ยวกับแผ่นดินและทรัพยากรธรรมชาติจะต้องมีการเอาเข้าสภาสภารองรับด้วยกฎหมายอะไร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เสียงปรบมือแซ่ซ้องตอนไปสหประชาชาติ คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวง การต่างประเทศ คุณแสดงบทบาทได้ดีในเวทีสหประชาชาติเมื่อประมาณหลายวันก่อนแต่วันนี้คุณรู้เรื่องไหมสปีดที่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยไปพูดที่มาเลเซียเมื่อวานคุณเข้าใจไหมแล้วคุณรู้เรื่องไหมแล้วรู้เรื่องแล้วคุณปล่อยให้นายกรัฐมนตรีไปทรายสัญญาไปสปีดเช่นนั้นต่อหน้าเวทีโลกได้อย่างไร ท่านเคยรุ่งสะเทือนอะไรบ้างหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากทุกคน คุณมีเรื่องลับลมคมในอะไรกันระหว่างอเมริกามาเลเซียกัมพูชา คุณมีเรื่องลับลมอารมณ์คมในอะไรกัน ระหว่างไทยเทาอเมริกาเทาเขมรเทา คุณมีเรื่องลับลมคมในอะไรกันคุณมีเรื่องที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตกำกระปุกคุณอยู่เนี่ยอีกกี่เรื่อง คุณมีเรื่องที่ทำให้ประเทศกัมพูชากำกระปุกคุณเหมือนกับที่ทักษิณเซอวยเคยถูกกำกระปุกใช่หรือไม่ เอาล่ะทุกคน เรื่องนี้สำคัญมากนะทุกคน อย่างไรก็ตามแต่นะคะ แม้มันจะสำคัญขนาดไหนก็ตามแต่ผู้รับผิดชอบของประเทศชาติคือนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ผู้รับผิดชอบของประเทศนี้ คือฝ่ายความมั่นคง นายกรัฐมนตรีและรัฐบาล คำถามก็คือ หลังจากนี้ท่านจะเอายังไงและท่านได้แถลงข่าวชี้แจงต่อประชาชนทั้งประเทศแล้วหรือยัง การวิพากษ์วิจารณ์นี้อย่างกว้างขวางนั้นณเวลานี้คุณจะสยบการวิพากษ์วิจารณ์และทำความชี้แจงกับประชาชนได้อย่างไร เรื่องที่สองอีกเรื่องหนึ่งที่ดร.มัลลิกาอยากจะกราบเรียนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลคือ จงอย่าใช้งานขาวดำ มาห่มหัวกระบาลตัวเอง จงอย่าใช้งานขาวดำ มาปกปิดความผิดที่ได้กระทำไป จงอย่าใช้งานขาวดำมาปิดปากประชาชนและจงอย่าใช้งานขาวดำมาทำให้การแสดงออก บรรยากาศแห่งความเป็นประชาธิปไตย ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในเวทีที่เรากำลังเสียเปรียบประเทศกัมพูชาอยู่ในเวลานี้ จงอย่าแอบอ้าง จงอย่าแอบอิง จงอย่าแอบอ้างงานขาวดำ การกระทำของนายกรัฐมนตรีจะผิดพลาด หรือบกพร่องหรือเพลี่ยงพล้ำ คุณจงอย่าใช้งานขาวดำมาปกปิดปกป้อง ตัวเองและรัฐบาล ถ้าคุณใช้งานขาวดำมาแอบอ้างปกปิดปกป้องในสิ่งที่รัฐบาลทำในยามนี้ในเวลานี้ในเวลาที่ประชาชนโศกเศร้าเสียใจแต่ต้องมานั่งเสียใจซ้ำกับพฤติกรรมของผู้นำประเทศ จงอย่าแอบอ้างงานขาวดำ จงอย่าแอบอ้างงานขาวดำ จงอย่าคิดว่าเมื่อมีงานขาวดำแล้วประชาชนจะม็อบไม่ได้ ประชาชนจะขอเอาไม่ได้ประชาชนจะแสดงออกไม่ได้ วันนี้มีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เต็มแพลตฟอร์มไปหมดเพราะฉะนั้นรัฐบาลทำอย่างไรก็ตามแต่แต่ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ ทุกคนใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทุกๆแพลตฟอร์ม call out ต่อรัฐบาลให้ ออกมาแถลงข่าวชี้แจงแถลงไขและอะไรจำเป็นต้องแก้ไขต้องแก้ให้ทันเกมของประเทศเขมรกัมพูชา คุณจะเปิดด่านใช่ไม่ใช่ คุณจะค้าขายกับอเมริกาและคุณจะค้าขายกับประเทศเขมรแล้วใช่ไม่ใช่ คุณจะเลิกในการกดดันประเทศกัมพูชาแล้วใช่ไม่ใช่คุณจะถอยทหารออกมาใช่ไม่ใช่ คุณจะถอยอาวุธหนักออกมาตามปฏิญญาที่คุณเนี่ยได้ไป sign contract ไว้ที่ประเทศ มาเลเซียเมื่อวานนี้ใช่ไม่ใช่ อะไรที่ทำให้คุณสติแตกขนาดนั้น อะไรที่ทำให้คุณคิดไม่ถึงคิดไม่ได้คิดไม่ทันเกมของประเทศกัมพูชา อะไรที่ทำให้คุณตกอยู่ในหลุมดำที่ประเทศกัมพูชาวางแผนและกลายเป็นเราเสียเปรียบและโดนัลด์ทรัมป์ได้ประโยชน์ ประโยชน์ที่โดนัลด์ทรัมป์ได้คืออะไรหนึ่ง คาดหวังต่อรางวัลสันติภาพหรือว่าโนเบลสันติภาพในปีหน้าซึ่งปีนี้ ไม่ไม่ได้ อันที่สองคาดหวังต่อ ในเรื่องเกี่ยวกับแผนธุรกิจแผนเศรษฐกิจที่ประเทศอเมริกาณเวลานี้ ไม่สามารถที่ฟื้นเศรษฐกิจประเทศตัวเองได้และชัตดาวน์ประเทศอเมริกาไปแล้ว เนื่องจากว่างบประมาณไม่ผ่านสภา อันที่สามประเทศอเมริกาได้แร่ สำคัญ ดิฉันไม่แน่ใจว่าแร่สำคัญและแร่หายากนั้นซึ่งเขาแย่งสัมปทานกันทั้งโลกแต่อยู่ในประเทศไทยแต่ปรากฏนายกอนุทิน ไป sign contract มอบแร่ เป็นสัมปทานของอเมริกามอบแร่ เพื่อเป็น contract กับประเทศอเมริกาคำถามก็คือ กรณีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับสันติภาพ ประโยชน์ของอเมริกามันเกี่ยวข้องอะไรกับสันติภาพระหว่างเรากับประเทศเขมร นายกรัฐมนตรี ทำไมทำตนให้ประเทศชาติเสียเหลี่ยม พวกเขาขนาดนั้น ดังนั้นดร.มัลลิกาจึงอยากจะ ขอเอาเรียกร้องรัฐบาลใครมีหน้าที่ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน่อย ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน่อย ว่าตกลงที่กระทำการไปเนี่ยมันเพราะอะไร มันมีเหตุผลอะไรตรงจุดไหนที่ไทยได้เปรียบ น่าตกใจที่สุดคือเรื่องยัดไส้เรื่องแร่ธาตุ น่าตกใจที่สุดคือยัดไส้เรื่องแร่ และน่าตกใจอีกอันหนึ่งคือ เขมรกับประเทศอเมริกาภาษากายชัดเจนมากว่าเขาล็อบบี้มา เขาเจรจากันได้ แนวโน้มความได้เปรียบของเราไม่มีเลย สิ่งที่เราพยายามจะเจรจา ใน contract ที่มีการเซ็นกันเมื่อวานเราทำมาตลอดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เราทำมาตลอดประมาณ สี่สิบแปด ปี เอกสารเป็นพันแผ่น การเจรจาโดยกระดาษประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ไม่ นอกจากไม่ประสบความสำเร็จเรายังโดนรุกไล่รุกล้ำลุกลามและขณะเดียวกันเรายังเสียประชาชนเสียแข้งเสียขาทหารและเสียชีวิตทหารน้อยของเราไป เสียชีวิตประชาชนเสียชีวิตลูกหลานเสียชีวิตทหาร แต่เราก็ยอมเหรอ ไอ้เรื่องคุณไม่สนใจชีวิตลูกหลานไม่สนใจชีวิตทหาร มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งและเรื่องใหญ่ด้วยแต่ขณะเดียวกันคุณไม่สนใจว่าแผ่นดินที่ยังไม่ได้คืนมาปรากฏคุณจะปล่อยให้เขมรครอบครองเหรอ คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ปล่อยให้เขมรครอบครองพื้นที่ยึดครอง ที่ยังไม่ได้คืนมา และเสียโอกาสในการที่จะมีการยึดแผ่นดินกลับคืนมา โดยกองทัพไทย คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกประวัติศาสตร์ตราไว้เช่นนั้นในหน้าผากของตัวเองและวงตระกูลใช่หรือไม่ใช่ อะไรที่คุณคิดว่าแผ่นดินไทยไม่สำคัญเท่ากับเขากระโดงเหรอ แผ่นดินไทยไม่สำคัญเท่ากับเขากระโดงหรือไง คุณจะรักษาหรือไม่รักษาก็ตามแต่พื้นที่ดินเขากระโดงให้กับตระกูลบางตระกูล แต่คุณจะไม่รักษาแผ่นดินไทยไว้ให้กับประเทศไทยไม่ได้ นี่คือแผ่นดินไทย อย่างไรก็ตามแต่ ดร.มัลลิกาขอบอกทุกๆคน ว่าการกระทำ ที่นายกรัฐมนตรี ได้ดำเนินการ มันเป็นการกระทำที่ ตอนนี้ประชาชนอ่านออกเขียนได้รับทราบข้อมูล ตอนนี้ทนไม่ได้ แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางรวมทั้งหนึ่งในนั้นคือดิฉันดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข อินฟลูเอนเซอร์ไม่ต้อง name ดิฉันว่าเป็นอดีตนักการเมืองอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์หรืออดีตเลขานุการรัฐมนตรีอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ไรเนี่ยอย่าเพิ่งร้องกัน
เพราะฉะนั้น
เขาหยุดก่อน
ทำอะไร
อืม
กดตรงปุ่มเขียว
อืม
ใส่สองซองมันถึงจะได้ถ้าใส่ซองเดียวมันไม่เข้มข้นอ่ะ มันฉีดได้ไหม หลับไปเรียบร้อยแล้วตัด โดนว่าครีม
ต้นดาว
อืม
ไปละ
ป้า
ตามไป
ป้าสิ เสียงดังอยู่นั่นแหละ ป้ากำลังทำรายการอยู่ป้าจะขายของ โอเคมาทุกคน
นั่งนั่งใกล้เคียง
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนนะและดร.มัลลิกาสัญจรนอกสถานที่แต่อย่างไรก็ตามแต่ เราก็ยัง นะคะ มีอีเวนต์การจัดจำหน่ายสินค้าของเราอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลอยู่ที่ไหนก็ขายได้ไม่ต้องเป็นห่วง เอออยู่ที่ไหนก็ขายได้ค่ะใครอยากจะได้สินค้าก็ยังได้อยู่ตลอดเวลาอ่า สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายการดร.มัลลิกาคือดร.มัลลิกาสกินแคร์ค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะคะทางด้าน cosmetic คือ Molly S Cosmetic ค่ะและนอกจากนั้นยังมีนะคะบรรดาพวกผลิตภัณฑ์ตระกูล M ของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวโกโก้ไม่ว่าจะเป็นตัววิตามินซีที่เป็นเจลลี่และไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดซึ่งเป็น soft gel หรือว่าน้ำมันอะโวคาโดนะคะและอื่นๆทุกคนคะดร.มัลลิกามีสปอนเซอร์ของรายการดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่จัดใน YouTube เอ่อขอโทษค่ะจัดใน TikTok แล้วก็ในตูบนะคะในบ้านแดงแล้วก็ในบ้านส้มนะคะทั้งตลอดระยะเวลานะคะก็มีทั้งหมดประมาณยี่สิบห้า item ยี่สิบหก item ค่ะมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าตะกร้าปักตะกร้าทั้งหมดไม่ได้อะเรื่องแรกนะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตปักตะกร้านี้ก่อนตะกร้าที่กำลังฮอตอยู่ในเวลานี้คือสบู่แดงค่ะสบู่แดงจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำค่ะอ่าสบู่แดงนะคะฝ้ากระจุดด่างดำนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่วนต่อต่อไปค่ะสบู่ดำแก้สิวนะคะสบู่ดำแก้สิวเนี่ยก็จะเป็นนะคะตระกูลสบู่กลีเซอรินเหมือนกันค่ะตัวนี้จะเป็นแก้สิวนะคะในนั้นจะเป็นสบู่ดำที่ทำมาจากผงเปลือกมังคุดทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะคนภาคใต้ทั้งภาครู้ดีว่าเปลือกมังคุดนั้นเมื่อเราบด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 แล้วเอามาขัดถีชวีวันขัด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 มันจะแก้คันแก้ผดแก้ผื่นได้แก้ได้แม้กระทั่งขี้กากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นวัตกรรมใหม่ของดร.มัลลิกาสกินแคร์เราจะมีตัวสบู่ดำซึ่งเรียกว่า Mangosteen two in one Anti Acne Soothing นะเป็นตัว Anti Acne Soothing จัดการเรื่องสิวค่ะ Anti Acne จัดการเรื่องสิวแล้วก็พวกผิวผดผื่นคันใครก็ตามแต่ลูกหลานตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบขึ้นไปจนกระทั่งถึงคนแก่คนแก่คนแก่คนเฒ่าเลยนะคะบ้านไหนนะคะที่มีคนอาบน้ำร่วมกันหรือว่าอาบน้ำในห้องน้ำเดียวกันแล้วใช้สบู่อยู่ก้อนเดียวสองก้อนสามก้อนนะคะแล้วก็ใช้สบู่ตัวนี้ค่ะดร.มัลลิกาแนะนำคือสบู่ดำแก้ไขปัญหาเรื่องการคันเหงื่อการผดผื่นแพ้คันหรือแม้กระทั่งสิวสิวในวัยรุ่นสิวหนองสิวหัวดำสิวคันสิวหัวสิวไหล่สิวถุดสิวหลังสิวอะไรต่างๆจัดการได้ด้วยสบู่ดำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคาสองร้อยห้าสิบเก้านะคะวันนี้จัดให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับใครที่นะคะมีลูกมีหลานเป็นสิวใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คันเหงื่อคันผดคันผื่นคันสิวสิวหัวดำที่อยู่ตามตะเข็บตรงนี้นะคะสิวหัวดำที่ขึ้นหน้าขึ้นตัวขึ้นหัวนะคะมันจะสะกิดสะเกาออกเพราะว่ามันจะเป็นตัวสครับแบบย่อมย่อมย่อมมันจะเป็นตัวสบู่ดำที่มีสครับย่อมย่อมมันเป็นนวัตกรรมนะคะผสานกันกับสมุนไพรไทยนะคะนวัตกรรมผสานกันกับสมุนไพรไทยเพราะฉะนั้นจัดได้เลยค่ะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาดร.มัลลิกาคอเอาเรื่องนี้หลายคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำตัวเป็นกบเลือกนายน่ะแม้เลือกรัฐบาลอีกละคราวที่แล้วก็ด่าเปิงเลยคราวนี้มาก็จะด่าเขาอีกละ ดร.มัลลิกาขอบอกนะคะคราวหน้าถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีอนุทินแล้วก็ทำการแบบนี้ดิฉันก็คงจะต้องด่าอีกค่ะทำไมคะเราเป็นประชาชนเราเป็นพลเมืองค่ะมีสิทธิ์ในพื้นที่ประชาธิปไตยอย่างเสรีค่ะและขณะเดียวกันประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะเพราะฉะนั้นประมุขเท่านั้นที่เราไม่ด่าค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมิใช่ประมุขค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะค่ะและกินเงินเดือนและภาษีประชาชนค่ะแม้เงินเดือนกับภาษีของประชาชนที่คุณกินไปต่อเดือนเดือนละสองแสนเป็นเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีแล้วคุณอาจจะไม่รับหรือคุณรับแต่อาจจะเป็นจำนวนน้อยมากและคุณอาจจะเห็นว่านะคะคุณเนี่ยนะคะมีเงินเยอะแยะมากมายนะคะมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเงินเดือนสองแสนไม่คอรนามือหรอกดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็เข้าใจคุณค่ะคนรวยมักจะไม่คอรนามือกับเงินเดือนที่เป็นภาษีของประชาชนแต่คุณเนี่ยมีอำนาจมีบุญญามีบารมีมีการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์คุณจะบริหารซ้ายบริหารขวาก็ได้ทุกคนรู้ดีนักการเมืองด้วยกันย่อมรู้ดีดังนั้นดิฉันจึงอยากจะบอกว่าการที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีการเป็นรัฐบาลมีอำนาจและก็บริหารอำนาจของรัฐาธิปัตย์นั้นๆมีอำนาจสูงสุดในการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์นั้นๆโดยที่อำนาจอยู่ในมือคุณทั้งหมดอำนาจบริหารอยู่ในมือคุณทั้งหมด แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะบริหารผิดบริหารถูกบริหารซ้ายบริหารขวาก็ได้ทั้งหมดเลยและเมื่อคุณไม่ฟังเสียงประชาชนในระบอบประชาธิปไตยคุณผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาทำไมถ้าเช่นนั้น ขนาดรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติปฏิสังขรณ์อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขายังต้องถามประชาชนเช็คประชาชนแคร์ประชาชนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่นี่คุณเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกโหวตจากสสในสภาท่วมท้นโดยเฉพาะสสเสื้อส้มโหวตคุณมาหมดเลย แต่ปรากฏว่าคุณไม่ฟังเสียงทั้งสสไม่ฟังเสียงทั้งประชาชนได้เหรอ ขณะเดียวกันคุณไปเซ็น contract ไปเซ็นสัญญาที่ประเทศกัมพูชา ที่ประเทศมาเลเซียโดย sign contract กับประเทศกัมพูชาจับมือกับกัมพูชา ยุติศึกสร้างสันติภาพแต่ปรากฏยัดไส้เรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุที่ประเทศอเมริกาจะได้รับคำถามก็คือคุณถามประชาชนหรือยังวันนี้ประชาชนเนี่ยได้มีการวิพากษ์วิจารณ์วิจัยกันอย่างกว้างขวางคุณแคร์ประใจประชาชนหรือเปล่า อะไรที่คุณจะแคร์ใจประชาชน นี่คือเรื่องของแผ่นดินเรื่องของประเทศชาตินี่คือแร่ธาตุเป็นทรัพยากรของประชาชนทั้งปวงไม่ใช่ทรัพยากรของโคตรพ่อโคตรแม่คุณและไม่ใช่ทรัพยากรของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้แต่เพียงผู้เดียว เรื่องแร่ธาตุไม่ใช่เรื่องของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเท่านั้น เรื่องแร่ธาตุเป็นทรัพยากรประชาชนทั้งปวงเรื่องแร่ธาตุเป็นทรัพยากรของประเทศ และการที่จะจัดสรรแร่ธาตุให้กับประเทศใดก็ตามแต่ เราจะต้องมีนโยบายสาธารณะหรือมีการ เอาไปผ่านกระบวนการกฎหมายสาธารณะในสภาเพราะอะไรเป็นเรื่องที่เราจะต้องยกให้ประเทศใดประเทศหนึ่ง เข้าไปสู่การสัมปทาน ด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามแต่ เราจะต้องถามประชาชนแจ้งประชาชนเพื่อทราบแต่นี่มุบมิบมุบมิบมุบมิบอุบอิบเสร็จแล้วไปเซ็นปรากฏคนได้ประโยชน์คือโดนัลด์ทรัมป์คนได้ประโยชน์คือกัมพูชาคำถามประเทศไทยได้ประโยชน์อะไร ดินแดนที่เสียไปยังไม่ได้คืนมาถามว่าได้ประโยชน์อะไรก่อน